ป้าคะ หนูยังไม่ได้คุยกับสิทธาเลย เขาไม่รู้ว่าดีดีไม่เคยแพ้ในการเล่นไพ่มาก่อน ถ้าสิทธาแพ้ เราจะเอาเงินไหนมาจ่ายค่าเช่าบ้านล่ะ
โอกาสสุดท้ายนะ ฉันให้เธอยอมแพ้ก่อน
เริ่มกันเลยไหม
หึ
อืม
อืม
คุณแม่ยาย สีหน้าคุณแม่ยายบอกว่ากำลังกลัวนะผมเสนอให้เอาไหมล่ะ ถ้ากลัวแพ้ก็ ยอมแพ้ตอนนี้เลยนะ ผมจะไม่เอาไปบอกใครหรอก ว่าคุณแม่ยายแพ้ผมอืม
เธอทำอาหารเก่ง ไม่ได้หมายความว่าเธอจะชนะไพ่ดีๆได้นะ
แต่ถ้าเราได้โชคจากภรรยา เราต้องชนะแน่นอน อืมมาเริ่มกันเลย
อย่ามั่นใจให้มันมากนะ เธอน่ะแพ้อยู่แล้ว เธอจะได้ขายหน้าแล้วก็เสียเงินแน่นอน สองร้อย
จะกักเงินไว้ทำอะไรตอนนี้เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วจะกลัวแพ้ไปทำไมเล่า ไม่ว่าแม่ยายจะมีอะไร มันก็เป็นของนอกกาย ไม่ว่าจะได้อะไรมา เราก็ต้องคืนมันให้กับคนอื่น วันนี้อะไรเป็นของเรา วันรุ่งขึ้นมันอาจจะเป็นของคนอื่น จำได้ไหมล่ะคำตอบนี้
แกจะต้องแพ้เกมนี้สิทธา ฉันไม่ยอมให้ลูกสาวฉันอยู่กับไอ้ขี้แพ้อย่างแกแน่
ทำไมแม่ยาย ถึงแบบดูกลัวๆแบบนั้นล่ะเหมือนกับว่าไพ่ไม่ขึ้นมือสินะ ผมยังให้ข้อเสนอเดิมนะ ยอมแพ้ก็ได้เลยจะได้ไม่ต้องอาย
เธอน่ะยังไม่ได้เลือกไพ่ใบที่สามเลย
อืม ได้เลยแม่ยาย บางอย่างเราทิ้งให้โชคชะตามันตัดสินจะดีกว่า เราจะเปิดไพ่ใบนั้นทีหลัง เอาเลย
ห้าร้อย
ดีดีตั้งใจเพิ่มเงินพนัน เธอกำลังเล่นสงครามประสาท
ใช่อยู่แล้วล่ะ
ห้าร้อย
หนึ่งพัน
เหมือนกับว่าดีดีได้ไพ่ดีเหมือนกันนะ ถึงกล้าเพิ่มเงินได้ขนาดนั้นนะ
อะไรกันล่ะแม่ยายผมไม่คิดว่าแม่จะกลัวแบบนี้ เล่นเกมแค่นี้จะกลัวทำไมเล่า
อืม
เพิ่มพนันกันเลย สองพัน
อืม
ฉันเล่นให้มันสมฐานะเธอเท่านั้น สามพัน
โอเค
ยืมเงินมันเลยถ้าไม่พอเรื่องนี้มันอยู่กับศักดิ์ศรีของครอบครัว
ยอมรับก็ดี ว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของครอบครัว
ป้าคะ หยุดสิทธาทีนะเขาแพ้แน่เลย
ไม่มีอะไรหรอกนะเชื่อป้านะ
อืมต่อกันเลย อืม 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 อ่าพอแล้ว ลูกเขยเบื่อแล้ว มาจบๆกันเลยดีกว่า หมดหน้าตัก มาดูไพ่กัน
โอ้พระเจ้าเธออัจฉริยะมากเลย เธอนี่เล่นเก่งจริงๆนะ จังหวะสวยสุดๆเลย King Queen Knight เป็นชุดเลยเยี่ยมมากเลยล่ะ
ไม่มีปัญหาเธอน่ะเก่งมากๆเลยนะ เธอมีความกล้า
อืม
เราน่ะแพ้ดีๆมาตลอด
เฮ้อ
เธอก็ยอมแพ้ซะนะไม่เป็นไรหรอก
อืม
เดี๋ยวนะ ยังไม่เห็นไพ่ตายผมเหรอเนี่ย
ไพ่ตายอะไร
ไพ่ตายแห่งโชคชะตา ลืมไปแล้วหรือว่าแม่ยาย ว่าเกมมันยังไม่จบ ไพ่ใบสุดท้ายยังไม่ถูกเปิดออกมา
อืม
อืม
โอ้โห
คิงกับควีนของดีๆเนี่ย จะสู้ไพ่ของผมได้หรือเปล่า
สิทธาเธอชนะน่ะเธอชนะดีๆได้ไม่เคยมีใครชนะดีๆมาก่อนเลยโอ้พระเจ้า
สิทธิ์มันสนุกดีนะที่ได้เห็นดีๆแพ้เป็นครั้งแรก
ฉันเสียเงินไป สองหมื่นห้าพัน รูปี แต่ดีๆ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เธอได้ลูกเขยที่เก่งมากๆเลยล่ะ อืม
ขอตัวนะ
ได้เลยครับ อืม <laughs>
ว้าว
ป้า อืม ขอบคุณมากเลยครับ อันนี้ของป้า
สิทธิ์
ผมให้ป้าไปสองเท่าเลย
ป้ารับเงินไว้ไม่ได้หรอกนะ
ไม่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 กฎก็คือกฎนะป้า
โอ้
อืม
ขอให้โชคดีนะ
อืม
สนุกจริงๆเลย
สิทธาตเราจะเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรดีล่ะ บอกมาสิสิทธาตซื้ออะไรให้ฉันดีล่ะ โอ้ไม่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 ใช่เพื่อฉันสิเราจะเออซื้อให้พ่อกับแม่ ตั้งแต่ที่เราแต่งงานกันน่ะเรายังไม่ได้ซื้อของขวัญให้พวกเขาเลยนะ แล้วพวกเขาก็ยอมลำบากมามากเพื่อเรา บอกมาหน่อยสิสิทธาต นี่เราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรดีล่ะเนี่ยโอ้พระเจ้า เอานี่ สิทธาต
หืม
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เซอร์ไพรส์เนี่ย
อะไรนะ นี่เดี๋ยวก่อนจะเซอร์ไพรส์อะไรกันอีกล่ะไม่เอาอีกแล้วนะ
มันคือเซอร์ไพรส์ฉันบอกไม่ได้
ไม่ได้นะสิทธาตบอกฉันมานะ
เซอร์ไพรส์อะไรกัน ไม่รู้ดีๆ พวกเขาพูดอะไรกันก็ไม่รู้ สิทธาไม่ยอมบอกโรชนีด้วย เขาเอาชนะดีๆได้นะ แล้วรู้สึกเออยังไงที่แพ้เป็นครั้งแรก เออชัยชนะครั้งนี้จะทำให้มันเสียใจ เอาเลย อยากจะเซอร์ไพรส์อะไรก็ตามใจมัน ฉันไม่ยอมให้พวกมันได้ดังใจหรอก
ทำอะไรนะสิทธัตเธอนี่ตลกจังเลย นี่รู้ไหม ฉันมีความสุขมากที่เธอทำให้ฉันหัวเราะได้ขนาดนี้นะ
อืม <laughs> โรชนีเธอน่าต่างจากแม่เผด็จการของเธอมากเลยนะฉันรักเธอมากเลย <laughs>
<laughs> นี่พอได้แล้วนะ
ทำไรเนี่ยโรชนี
บาบลู เรียกสิทธาตมาสิ บอกเขาว่าฉันจะไปออฟฟิศ ตอนนี้ ไอ้บ้านั่นมันเป็นตัวอย่างไม่ดีให้ลูกสาวเรา ทำให้บ้านเราไม่มีระเบียบ มันบ้าที่สุด
อืม เออเราจะซื้อแพ็กเกจฮันนีมูนให้กับโรชนีนะ จะเซอร์ไพรส์สุดๆเลยล่ะโรชนีฉันสัญญา ฉันสัญญาได้เลย
ฮัลโหลเฮ้อสินค้ามาหรือยัง หืม อืม
อืม สวัสดี
เออเออ
มีงานอะไรให้ผมทำไหม
เออไม่คือว่าฉันแค่มารับเออตัวอย่างสินค้าก็แค่นั้นน่ะนะ ไม่มีอะไรหรอกนะ
แล้วเออทำไมไม่บอกผมเล่าผมจะได้เอาไปให้อ่ะ
เออไม่ไม่ไม่ฉันเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว
แน่ใจนะ
อืมใช่
อืม
เออเออไปก่อนนะ
อืม อืม อี เจอแล้ว
เจออะไร
อืม
เออคือฉันมาเอาเอกสารเพิ่มเติมนิดหน่อยอะนะเออคือว่าลืม อืมเออ
โอ้ย โอ้ อยากจะทำเมนูโปรดของสิทธาก็ทำเลยสิ อย่าให้ใครช่วยนะต้องทำเองนะเข้าใจไหม ต้องทำเองสิเอ้ย เราจะต้องทำอาหารให้ดีที่สุดเลย จะทำอาหารให้สามีกิน แม่บอกว่าเราต้องเอาผักไปย่างจนเกรียมก่อนใช่ไหม โอเคฉันจะย่างเธอแล้วนะย่างให้ได้ที่ เออ เฮ้ย ทำไมควันมันออกขนาดนี้ เฮ้ยชช เฮ้ย โอ้พระเจ้า เฮ้ย มันมาจากไหนนะ ฮันนีมูนเหรอ
อืม
คุณสิทธัตถ์คูเคราจา คุณโรชนีคูเคราจา ฮันนีมูน
อืม
ฮันนีมูนสิทธัตถ์ฉันรักเธอฉันรักเธอ
<laughs> ฉันก็รักเธอเหมือนกันนะฉันรักเธอด้วย ฉันทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เห็นรอยยิ้มของเธอนะฉันทำเพื่อเธอเลยนะเข้าใจไหม อืมยิ้มหน่อยสิ
โอ้ไม่นะ
ผู้หญิงจะมีแต่บอกว่าไปสิแต่เธอกลับบอกว่าไม่เหรอ
โอ้ไม่นะไม่ ไม่ไม่ไม่ผักของฉันนะสิทธัตถ์โอ้พระเจ้าฉันลืมเลยอะ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ที่รัก
โอ้โห
ฉันไม่รู้นะว่าผักอะไรอ่ะแต่ว่าตอนนี้ใจฉันเต้นแรงมากเลยหัวใจฉันเต้นแรงในหน้าอก มันเต้นแรงจนร้อนไหม้ไปหมดแล้วอ่ะผักของเธอเนี่ยมาขวางความโรแมนติกของเราอ่ะ
ฉันทำอะไรไม่เป็นเลย ฉันไร้ประโยชน์จริงๆอะ อุตส่าห์ให้แม่สอน ว่าเมนูโปรดของเธอทำยังไงอะ
ไม่เลยที่รักเธอทำเป็นแน่จะทำเป็นทุกอย่างด้วยทุกคนต้องหัดทำพลาดกันก่อนเสมอล่ะ
นี่สิทธัตถ์แล้วเราจะกินอะไรล่ะ
กินอะไรเหรอ ไม่ต้องห่วงเธอลืมไปแล้วเหรอว่าสามีของเธอเนี่ยรวยมากเลยนะ ฉันมีเงินที่ชนะจากแม่ยายมาด้วยไง
อ๋อก็ใช่แต่เราไม่อยากจะเอาเงินนั้นไปใช้นะเราต้องเก็บไว้
เจ้าระเบียบจริงๆจะเก็บเงินไว้ทำไมเล่าสามีเธออยู่นี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันจัดการทุกอย่างไว้แล้ว เราจะเก็บเงินกันหลังฮันนีมูนโอเคไหมล่ะค่อยเก็บทีหลังก็ได้
เออใช่แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้เงินจนหมดนี่ ไม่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 โอเคเดี๋ยวนะเออฉันจะทำอะไรให้กิน
ไม่ที่รักจะทำอะไรเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วฉันรักเธอ
ไม่ไม่ไม่ฉันจะลองทำเมนูใหม่ทำมันฝรั่งแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่พอแล้วบ้านเหม็นควันหมดแล้วตอนนี้พอแล้ว
นี่ไม่เป็นไรนะมีฟักอยู่ฉันจะทำสลัดโยเกิร์ตให้นะ
โอ้โหทุกอย่างมันก็เปรี้ยวมากพอแล้วนะไม่ต้องห่วงหรอกนะพักผ่อนเถอะ ทุกอย่างจะเรียบร้อย
โอเค
ฉันตัดสินใจแล้ว เราทุกคนจะไปเที่ยววันหยุดกันหน่อย น่าจะดีนะ ทำไมไม่ไปโกอากันหน่อยล่ะ อยู่โรงแรมห้าดาวในสปาใช้เวลาแบบครอบครัวกัน ทุกคนคิดว่ายังไง
งั้นผมไปเก็บกระเป๋าเลยนะไปเร็ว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 
ใช่ ดีๆจงเจริญ
เออ
ดีๆจงเจริญ